มื้อนี้คือ บ่หลายคนปานใดเนาะพี่น้องเนาะหรือว่ายังบ่ทันลงมาเบิดบ่เนาะ พ่อค้าเพิ่นก็มาหาขายเครื่องขายของเนาะ กลับมาทางของเฮียน บ่ไล่ชวนเมื่อเฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะคนบ้านเดียวกันว่าซั่นจ้ะ
พี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็ สบายดีเด้อบ่ไล่เด้อเพิ่นนำหน้าพาทางอยู่พุ่น
เนื้อเหนือ
สิเมื่ออัน ดินเฮือนเพิ่นก่อนมาหลายมื้อได้ยังบ่ได้อันเห็นเฮือนเพิ่นจักเทื่อพี่น้องเอ้ย
มามื้อใดก็เจออยู่เฮือนสาวแตว
แม่น มันหยังเด้สองอ้ายน้องเพิ่นเว้ากันมีเสียงบาดนี้ หันหน้าหันหลังใส่กันอยู่บาดนี้พี่น้องเอ้ย
ถึงว่าทางบ้านทางเมืองเฮาสิอายุจะน้อยเนาะแต่เอิ้นให้งามเนาะ
สว่างก็สิถ่ายบรรยากาศ หมู่บ้านสาวแตวให้พี่น้องได้ชมกันเลยนะพี่น้องเนาะ
เทื่อเอฟ ซีเพิ่นยังคือสิยังบ่ฮู้ดอกเนาะ
แม่
ยังบ่ฮู้บ่
จักแล้วเพิ่น
บ่ฮู้ยังบ่ไร
อ่า <laughs> เพราะว่าข้อยกับสลายเพิ่นหั้นนะ
โอ้มื้อนี้ก็บ่ไรมีโอกาสได้บอก
อ่า
เอฟ ซี เลย
โดย
โอ้
เป็น ญาติกันพี่น้องเอ้ย
แต่
ซำ
แต่ได้ที่เพิ่นเข้าใจผิดบ่
แม่น
หยังเนาะคือตามมากินข้าวเฮือนบ่ไล่
อ่า <laughs> แม่น <laughs> เพราะว่าทั้งเพิ่นนี่ก็คันสิเอิ้นกันในนามน้อง พ่อของมาลัยก็เป็นอ้ายของพ่อเพิ่น เนาะ
โดย
อ่าไป
ไป
ไปฉันเนาะบ่ไรเพิ่นก็ได้บอก เอฟ ซี แล้วพี่น้องเลยเนาะ
ก็ กับเขาเอายาวว่าบุญกับแม่นเบิดแหละพี่น้องเอ้ย
โดย
ทางอันแม่เบายาว
ทั้งแม่บ่ายาวก็เป็นน้องของ
เนาะ
พ่อมาลัยแล้วก็
คือ
และอัน พ่อของเจ้านี่เป็นเป็นน้องหรือเป็นอ้าย
น้องของไผ
น้องของพ่อเบาอีน้องบ่เป็นน้องหรือเป็นอ้าย
น้อง คือพ่อเจ้านี่เป็นลูกกก
แม่นแล้ว
รองมาแล้วแม่นแม่เบายาวกับแม่เบาบุญเดี๋ยวพ่อข่อยแล้วก็
อ๋อ
แล้วก็ถึงมา
อืมอืม
อาทิตย์สุดท้าย
อ๋อ
สามสี่คนเนาะ
อ่านลืมแล้วบ้านนี้หนีจากบ้านนี่ลืมอันว่าลืมป้าลืมลุงเลย
บ่ อันนี้บ่ฮู้เด้ตัวนี้
อืม
ว่าผู้ผู้แต่ว่าทั้งพ่อนี่เป็นอ้าย
ฮู้แต่ว่า
อืม
อ้ายโมนะผู้แต่
ไอ้กก
เออ
ว่าเพิ่น
แต่ว่า
บ่าวไล่เพิ่นเพิ่นงงพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าเจ้าฮู้อยู่ว่าเพิ่นมีพี่น้องจักคน
เพิ่นลืมเนาะว่า
นะ
แม่บ่าวยาวบ่าวบุญน่ะเป็นอ้ายหรือว่าเป็นบ่แม่น
ผู้แต่ว่ามีอยู่สามคนสี่คนนั่นแหละ
เป็นเอื้อยหรือเป็นน้องของพ่อสลายเนาะ
สี่เออสี่เนาะ
กะทางแม่บ่าวยาวน่ะเป็นเอื้อยพ่อสลายเนาะพี่น้อง
อืมสี่เนาะแต่ว่าคือว่าเสียผู้หนึ่งเนาะ
แม่นบ่ ได้ยิน อยู่เพิ่นเว้าแต่ว่าบ่ฮู้จักชื่อเพิ่นน่ะ
คือสาว
ชื่อซาบ่
แม่นเป็นน้องของพ่อ
อ้าตัวทางปูนผุดไม่ใหญ่เพิ่นนอนตัก
เราบ่ได้เห็นหน้า
แดดพี่น้องเอ้ย <laughs> นอนพิงแดดเนาะ
โอ้ซื้อกับข้าวกันฮะ
ก็ย่างผ่านมาโรงเรียนพอดีพี่น้องเลยเนาะก็แวะชม ถ่ายบรรยากาศอีกก่อนเนาะ ส่วนทางน้องๆนักเรียนเฮาก็ได้ มื้อนี้คือ บ่หลายคนปานใดเนาะพี่น้องเนาะหรือว่ายังบ่ทันลงมาเบิดบ่เนาะ พ่อค้าเพิ่นก็มาหาขายเครื่องขายของเนาะ ค่ะมาทางโรงเรียน ตอนนี้คือสิแม่นอันน่ะ พักผ่อนเนาะทางน้องนักเรียนเฮาก็ได้ ก็สิอีกบ่โดนบ่นานพี่น้องเลยเนาะก็สิได้มุงหลังคาได้พู้ กำลังอัน ขึ้น เฮ็ดอัน โครงหลังคาเนาะ บ่แม่นขึ้นโครงหลังคานะเพิ่นสิเฮ็ดอันเท เทคานเนาะ ทางนี้บ่ถ้าขึ้นเฮือนเมื่อเฮือนเบาไล่เนาะ ต้นพร้าวกับอัน ท้องฟ้านี่ก็จังแม่น เข้ากันคักพี่น้องเอ้ยอย่างเด้บัดนี้เนาะ มาพ่อเมียบ่ไล่คือเก่าพี่น้องเอ้ย
ผู้เดียวลูกลูกลูกบ่
สำบายดีเด้
ลูก
อ
ผู้ที่หนึ่งของเมื่อบ่
ผู้ที่หนึ่ง
ได้ผู้เดียว ช่องแล้วตอนนี้
<laughs> แล้วก็เคยเมื่ออยู่บ่เมื่อยามบ้านปู่
เมื่อ
อืม เมื่ออีกวันนี้จะมาลงทางเมื่อจ้ะ
พี่จะส่งผ้ากับกระเป๋ากันเนาะ
สาวบัวข้ามบ้านเฮา
เด้อเบื่อกินข้าวนำกันเด้อ
ไปมื้อดิดเฮือนบ่ไล่ไป
ไปเด้อสาบัวสบายดีสาบัว
เด้อเด้อ
สบายดีเลยสวัสดีเด้อสาวบัวเด้อ
เริ่มอย่างเนื้อหอบเพิ่นมาปกติบ่เห็นเพิ่นได้นี่ โอ้ไปมาดิเพื่อนมาไล่เด้อ โดยโดย
ออกจากโรงเรียนแล้วเนาะก็สิเมื่อเฮือนบ่ไล่พี่น้องเอ้ย อืมหนองบัวบ่ หนองบัวกลางหมู่บ้านเนาะพุ่น เป็ดก็ลอยน้ำอยู่พุ่น ทางบ่อไร่เพิ่นก็เป็นคนบ้านโคกใหญ่เนาะเพิ่นก็มา สร้างครอบครัวอยู่บ้านดงหมักยางพี่น้องเอ้ย หลายปีแล้วเนาะจนว่ามีลูกสองคน อย่างนี้นี่มัน มันเกี่ยวบ่เครือแบบนี้เนาะ โอ้ต้นมะพร้าวสูงช่ำเนาะใกล้เฮือน ใกล้อันว่าเฮือนช่ำเวลาอัน พายุมานี่ สิบ่ฮักบ่เนาะทำทับเฮือนโอ้ยติกี้เด้ เออเฮือนบ่อไร่กับเฮือนสาวเตียวนี่ก็สิห่างกันหลายเติบพี่น้องเอ้ย นี่ก็สิเป็นห้านค้าเนาะก็สิคือเพิ่นคือว่าสักแต่ว่าเบิดบ้านนี่ห้านค้าแต่มีทอเฮือนลาวผู้เดียวเนาะ อ้าวกบเรือ เรือโป่งบ่เนาะ ต้นไม้ก็หลายหลายเลยพี่น้องแถวอัน หมู่บ้านเนาะในบ้านก็ บัดยามเดือนสี่เดือนห้าพุ่นได้สิเย็นเนาะอยู่ตามคม บ้านชาวแตวนี่ก็ยังเลี้ยงหมูอยู่เนาะผูกหมู อ่าเฮือนหลังนี้คือสิแม่นเฮือนเศรษฐีเนาะผู้ เฮือนใหม่พี่น้องเอ้ย หลังบักใหญ่เนาะ คันว่าบ่มีเงินนี่เฮ็ดบ่ได้เด้เฮือนใหม่นี่ โอ้นี่บ่เฮือนบ่ไร่นะมาฮอดจุดเจาะถึงแล้วพี่น้องเอ้ย เฮือนหลังบักใหญ่เพิ่นก็ได้ คนน้อยๆไปช่างบัดเฮือนหลังใหญ่แท้นี่ อืมทุนห้องน้ำกับสองห้องน้ำ
บ่มี
โอ
หาได้น่ะ
้
บอกมักเลย
มีกกมีหมักกระตอกกระแตบอีกบ่านี่
เนาะ
กินเมียงเลย
ไปเฒ่าเพิ่นเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ได้เฮ็ดเรือนแล้ว
นี่บ่คือไม่เท่าบ่ไร
โดยเพิ่นก็ย้ายลงมาอยู่พี่
แม่น
โอ้บัดนี้เพิ่นย้ายลงมาอยู่น้ำลูกเคย
เนาะ เพื่อนเพิ่นเพิ่นมาอยู่นำลูกเขยเพิ่นได้นี่
อืม
บัด
เคยได้เพิ่นก็บ่อยู่นะเพิ่นเลือกอยู่น้ำบ่ไรเนาะ
เลือกเลือกอยู่นำเขยบ้านโคก
<laughs> บัดนี้สุดท้ายแล้วบ่ไล่บ่ไล่ก็ไล่เป็นเคยม้วนขอนบัดนี้
เคยมาก่อน อ๋อ
พุ่นทางขึ้นนั่นว่าบันไดขึ้นเจ้ากล้าขึ้นบ่เดือมะมะ
เฮ็ดเฮ็ดผิด
โอ้ยเนาะ เฮ็ดผิดบ่
คันข่อยเฮ็ดอยู่คันข่อยอยู่นะข่อยสิเฮ็ดทางนั้นอันนี้เขาเขาพ่อเฒ่าเพิ่นเฮ็ด
แม่น
โอ
แท้จริงมันต้องอยู่ทางหน้าเนาะ
้
แม่น
บันได
อยู่ทางนั้น
อันนี้มันต้อง
มีเงินกันมีเงินนี่ยังสิเกาะออกไปอยู่
อ
แม่น
เกาะออกหม้องนั่งหม้องเช่า
ืม
ยังบ่ทันมีเรือนครัวบ่นี่
ยังบ่มีหม้อง ยัง
โอ้
เด้เฮือนครัว
ต้องขึ้นไปเฮ็ดกินอยู่พุ่น
แม่น
อืม
เออนั่นก็คักอยู่แล้วบ่ไล่เอ้ยเฮือนงามเจ้ามาจากบ่อดำบ่บ่ควันเนาะ
แม่น
ขึ้นไปเฮ็ดอยู่พุ่น
งามหรอกเนี่ยแตกนี่นี่
จักปีแล้วคือแตก
สามปี
โอ้สร้างบ่เฮ็ดบ่ดีเนาะสามปีก็แตก
เออ
อืม ยังบ่ทันตีเพดอกเพดานเนาะเพิ่นก็เนาะ
ยังเนี่ยยังบ่ได้เฮ็ดหยัง
คือสิแม่นน้ำพักน้ำแห้งจากการเฮ็ดเวียกอยู่ฝั่งไทยเนาะ
แม่น
โอ้จักปีไปไทยจังได้เฮือนนี่
โอ้ยอย่าว่าจักปีเถอะ
<laughs> จน
จะลืมบ่
นับบ่ถ้วนบ่
จนลืมนับจนบ่โค
โอ้
ว่าจักปีติ
เฮือนหลังใหญ่ส่ำนี้ก็คือสิใช้เวลาหลาย ปีพอสมควรเนาะ
เนาะ
คักเลยมีต้นลำไยเจ้าอย่าบักเด้อบ่ไรเด้อ
แม่นผมคักเล่น
บ่ได้วักเนาะ
เออ
บันได
เห็นว่ามันหกบักถิ่นบ่เอ้ยคักเลยแบบนี้
มีแต่ตกแต่งเนาะปวดที่เหงื่อ
เอาย่านแต่อันว่าต้นบักพร้าวเนาะบ่ไรเนาะ
แม่น
แต่ว่ามันบ่แม่นอันว่าเป็นของเจ้าเนาะเป็นของคนอื่นคนละภาคหัวพุ่น
บ่แม่น
ทางเดียวนะจ๊ะ
พายุมานี่โอ้ยเต็มที่แล้ว
โอ้ยหนูกัดเลย ตัวอื่นก็บ่มี
โอ้ยปูสาดคักแน่แท้เด้เนาะ แบบใดก็นั่งดอก
อ่าว่าเนาะ
<laughs> หนูกัดเบิดเลย โย่
ดึงเลย
แน่บ่มีแมวกันมีแมวนี่หนูนี่บ่ใกล้ใกล้
ซื้อใหม่ซื้อว่านนี่แหละ
ได้บ่
มันขาดตาย
ค่ะ
อ
ตามต้นเลยื
ม
เท่าไรแพงบ่
ไหน
ใจนะ
ไหนนี่
แม่
ล้านปลาย
โอ้
ประมาณสองพันเนาะ
ล้านกับห้าสิบพัน
เอาพอเฒ่าก็ไม่เฒ่าไปใช้ที่สมอยอยู่
อยู่หน้า
เราบ่ได้เคยเข้ามาบ้านบ่
เขา เรา
อืม
ให้เราค่อยแบบว่าค่อยขึ้น เหนือแหละ ยันเมียบ่กล้านอนอยู่หน้าเลยให้เพิ่นออกนอน
อ
นอนอยู่หืน้าพุ่น
ม
แม่น
มื้อแลงนี่สิให้เราเข้ามาได้เนาะ
เขาเขาสวนมงสวนมันบ่แล้วนอนเผาอยู่พุ่นละ
มีงัวนำบ่
เอายันว่าเมียย้าน
แม่นมีงัวมีควายแล้วก็มีสวนมันนำ
โอ้งัวจักโตน่ะ
อ่า
ควายสองโตหนึงดอก
งัวเด้
งัวเจ็ดโต
โอ้สมบัติหลายเนาะพออย่างนอนนะ
อ่า
มีงัวมีควายสวนมัน คือว่าแล้วมันคันบ่เข้ากับคนรักควัดแท้เด้
แม่นคนรัก
อยู่ทางบ้านน่ะ เพิ่นบ่ได้ว่านักว่าเมื่อยได้เพิ่นเอาไปโลดโลดละพันก็
แม่น
ควัดเอาไปเลยเพิ่นตัดให้
โอ้เนาะไผสิเมื่อยของฟรีเฮ้ย
พอเห็นทางบ้านน่ะ
ดีดดองๆเลยติ
ทางแจมันที่ว่าเจ้าของไปบ่รอดน่ะเขารัก
หมูปลูกไว้ให้เนาะบ่เมื่อยแล้ว
อืม
อืม ดินบ่นี่มันเป็นหยังคือสูงๆบ่เพียง
ทรายเด้นี่
โอ้ทราย
อืม
ทรายที่เขาชื่อมาเฮ็ดเฮือนนี่มันเหลือ
เอาบ่เบิดมันเลยบ่เพียงเนาะ
แม่นตะกี้กับเพียงเนี้ยมันเป็นทราย
โอ้
สั่งมาหลายอีหลีเนาะจนว่าโน่นจนกุ้มอยู่พุ่น
มัน หญ้าหยังมันเกิดแล้วมัน แจมดินไปเลยบัด
อืม
อืม คันคือว่ามีเงินมีคำนี่เนาะมาเฮือนนี่ถมดินเป็นหน้าบ้านคักได้เนาะ
แม่น
นี่ก็คือ
อนาคตเนาะบ่อะไร
แม่น
หมักกะแตบเพิ่นพี่น้องเอ้ยกำลังสิเป็นเนาะ
อนาคต เดิน
หมักกะแตบหรือว่าหมักทั่วแห้พี่น้องเอ้ย ส่วนว่าพี่น้องทางฝั่งไทยสิเอิ้นว่ามันหยังหมากหยังเบาไร
ก็บ่แม่นบักถั่วแห่นี่บ่
มีอยู่บ่ แม่น
เออถั่วแฮบ่
จักแล้ว
ก็บ่เคยได้ยินว่าเพิ่นเอิ้นจักเทื่อเนาะ เอิ้นภาษาภาษาบ้านนอกเฮาว่าหมากกะแตบ เฮากินได้ยำมันหนังแตบเนาะ ก็เลยเอิ้นว่าหมากกะแตบ
เอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจะได้ขอจบคลิปไปเด้อ
ของข้างค่าเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะปลูก ข่าแน่ปลูกอ้อยแน่เนาะ บริเวณเฮือนหม่องเฮือนเบาไร่พี่น้องเอ้ย ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สว่างก็สิขอจบคลิปกินข้าวก่อนเนาะก็สว่างก็สิบ่ได้ถ่ายตอนกินข้าวดอกเพราะว่าย่านเมียเบาไร่เพิ่นอายกล้องพี่น้องเอ้ย เนาะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี